ไม่มีหอนค่ะรอบนี้เผยความลับทำไมณิชาถึงไม่กล้าพูดคำว่าโสดชัดๆแต่อยู่ในโหมดเลิกโตโน่แน่นอนค่ะ เรียกว่ามาเปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครั้งแรกนะคะหลังเจอมรสุมข่าวเรื่องความรักกับแฟนหนุ่มโตโน่ภาคินสำหรับนางเอกสาวณิชาณัฎฐณิชาซึ่งหลายคนเนี่ยต่างก็ส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามรวมถึงจับตาว่าทั้งคู่จะเลิกกันหรือไม่หรือจะให้อภัยแล้วกลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมค่ะโดยสาวณิชานะคะบอกว่าตอนนี้เรื่องที่ทุกคนเป็นห่วงว่าหนูโอเคไหมไม่ต้องห่วงค่ะหนูใช้ชีวิตปกติเรื่องที่ล่าสุดไปกินหม่าล่าเนี่ยชอบกินไม่ต้องหม่าล่าก็ได้ทุกอย่างก็ได้หมดส่วนเรื่องที่ปาร์ตี้กับเพื่อนๆขอแก้ข่าวจริงๆคือไม่บ่อยแค่วันนั้นวันเดียวไม่เคยจัดงานวันเกิดมาก่อนแล้วรู้สึกว่าเลข2ปีสุดท้ายแล้วอยากอำลาเลข2เลยอยากจัดกับเพื่อนซึ่งก็สนุกมากพอถูกถามว่าตอนนี้สวยด้วยสนุกด้วย enjoy ด้วยณิชาก็บอกว่าก็เป็นอย่างนั้นมาตลอดค่ะพอถูกถามถึงเรื่องราวที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงบ้างณิชาบอกว่าหนูไม่พูดได้ไหมคะขอบคุณนะคะจากนั้นเมื่อนักข่าวถามอีกว่ากับเรื่องที่ผ่านมาก็คือขอข้ามเลยนะคะณิชาก็บอกว่าใช่ค่ะพอถามต่อว่าเรา move on ไปเลยนะเจ้าตัวก็บอกว่าใช่ค่ะตอนนี้อยู่กับปัจจุบันนะคะก่อนจะพูดโปรโมทหนังต่อนักข่าวจึงถามเพิ่มว่าความสุขของเราตอนนี้รู้สึกว่าคืออะไรณิชาบอกว่าก็เป็นเหมือนเดิมมีความสุขกับการใช้ชีวิตทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมใช้ชีวิตได้ทำงานได้กินของอร่อยได้เที่ยวกับเพื่อนแค่นี้ก็ happy แล้วพอถูกถามอีกว่าตอนนี้ happy กับความโสดณิชาตอบว่า happy ดีค่ะพอนักข่าวย้ำว่าใช้คำว่าโสดได้แล้วหรือยังณิชาก็ตอบว่าอยู่คนเดียวค่ะก่อนจะทิ้งท้ายว่าขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงอยากให้ทุกคนมีความสุขกันค่ะและจากการตอบคำถามนี้เองนะคะหลายคนเนี่ยก็ตีความไปต่างๆนานาเลยทีเดียวค่ะบางคนเนี่ยถึงขั้นตีความไปในทางที่ว่าเอ๊ะสาวณิชาเนี่ยดูกักกักหรือเปล่าไม่พูดออกไปเลยว่าโสดไม่อยากจะตอบคำถามทำไมดูกำกวมแปลกๆเรื่องนี้เนี่ยก็มีคำตอบมาให้จากวงในอยากอีป้าข้างบ้านกันแล้วจ้ะไปฟังอีป้าเล่าเมาท์มอยกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
และด้วยความสารเสือกของพวกเราใช่ปะนักข่าวก็เลยทำงานให้นักข่าวก็เลยทำไปยิงคำถามไปว่าใช้คำว่าโสดได้หรือยังจนิชานิชาก็เลยตอบมาว่าอยู่คนเดียวค่ะแล้วคนนี้มันก็มีการเอ๊ะอ๋อสงสัยว่าแบบอีป้าแล้วทำไมณิชาพูดกักขนาดนั้นนะอยู่ๆแค่จะพูดคำว่าโสดแล้วค่ะหรืออะไรประมาณนี้หรือว่าเลิกกันแล้วทำไมถึงแค่นี้พูดไม่ได้เราจะได้กินอาหารหมากันหรือเปล่าหยุดก่อนเจนกีฬาและอานนท์ฟังนะจ๊ะคือเวลาเขาจะมาพูดอะไรอ่ะคือมันเป็นช่วงที่แบบว่าอะไรอ่ะคนเรามันคบกันมา7 ปีมันก็ต้องมีช่วงที่วัดใจกันอยู่ใช่ป่ะแล้วตอนนี้น้องเพิ่งฮิวใจตัวเองเพื่อจะ happy และมีความสุขอะไรประมาณนี้พูดอีเวนต์งานนี้แล้วงานอื่นก็อาจจะได้พูดอีกไงเพราะว่าช่วงนี้ณิชากำลังดังมันก็จะ feel นั้นป่ะ และที่สำคัญก็คือณิชานางเป็นนางเอกไงนางก็เหมือนประมาณว่าไม่อยากจะพูดให้ร้ายใครอะไรประมาณนี้ก็คือแบบเหมือนที่บอกก็แหละว่าน้องตอบแค่ขนาดเนี้ยอยู่ว่ากูอยู่คนเดียวแล้วมึงก็ชัดเจนแล้วเนาะว่าน้องโสด เนี่ยอีป้าก็น้องเขาตอบกักไงพวกเราก็เลยเอะออกสงสัยว่าอุ้ยเราจะมีโอกาสได้ไปกินอาหารหมากันไหมเพชรดีกรีต้องเข้าหรือรอยัลคอนี้ต้องเข้าอีป้าแล้วแหละ คือฟังนะจ๊ะ อันเนี้ยฉัน confirm ได้ 99% เลยว่าเราไม่ได้กินอาหารหมากันแน่นอน เพราะว่าณิชาเป็นคนที่ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายตัวเองหรอก และเรื่องไหนที่ทำให้อายณิชาขอ bye นะจ๊ะอะไรเงี้ย และเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังก็คือวันแรกที่น้องรู้ข่าวใช่ปะที่มันเป็นข่าวอ่ะผู้ชายก็มีการเหมือนประมาณว่าไม่ยอมรับผิดนะเหมือนแบบแมนๆนะเพื่อจะขอโอกาสกับณิชาเว้ยแต่คนนี้ตอนแรกอะเหมือนเกือบแล้วอีกนิดเดียวละอีกนิดเดียวโชคดีที่ใครรู้ป่ะที่มายกับเพชรไปออกรายการโหนกระแสมันก็เลยทำให้น้องอะตาสว่างพลันตาสว่างขึ้นมา เพลงที่ปอนขอลองยังไงพวกมึงฟังกันเองแล้วกันพอน้องได้ดูรายการโหนกระแสใช่ป่ะรู้สึกแบบอุ้ยน้องร้องไห้หนักมากแล้วรู้สึกว่าจะเป็นรอบนั้นรอบเดียวบางที่ร้องไห้คนอื่นเห็นนะจากนั้นคือน้องเองก็พยายามที่จะดึงตัวเองเพื่อมาจะกลับมาสดใสแล้วโชคดีที่แบบว่าบรรดาเพื่อนของน้องอะดีมากคนรอบข้างคือดีมากเวลาไปเจอณิชาใช่ป่ะไม่เคยมาพูดเรื่องอะไรที่มันดราม่าเพื่อให้ณิชาทุกข์ใจเลยดังนั้น อย่างที่บอกณิชาเขาไม่ชอบจมอยู่กับความเศร้านะจ๊ะปัดผ่าน อีป้ามันอาจจะเป็นเหมือนประมาณแบบว่าณิชาเขาทำใจไม่ได้ก็เลยไม่อยากพูดถึงโตโน่แต่ทำไมไม่พูดถึงอีน้องคนนั้นอีน้องไม้น้องแม่อะไรนั่นน่ะคือสำหรับฉันเองใช่ป่ะถ้าฉันเป็นณิชาฉันก็คงเหมือนประมาณว่าไม่อยากจะพูดถึงเพราะว่าไม่อยากให้ค่าแค่นั้นเองพวกแกเข้าใจ feel นี้ป่ะส่วนสำหรับโตโน่เองฉันไปสืบมาแล้วก็คือจ่อยไปอะรอบนี้คือจ่อยไปเลยเพราะว่าอาจจะรู้ตัวเองมั้งว่าจากนี้งานก็คงน้อยลงสังคมก็คงไม่ยอมรับอะไรประมาณนี้ก็คงจะโดนตราหน้าไปอีกนานเลยเพราะว่าเอางี้แล้วกันโตโน่ก็รับสภาพไปก่อนแล้วกันแค่นั้นเอง อุ้ยอีป้าอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนอยากจะสารสึกก็คือมายกับโตโน่เขาจะไม่แอบไปคบกันหรือจะกลับไปกินกันอีกใช่ปะสำหรับถามอีป้าใช่ปะอีป้าก็คงตอบว่าไม่แน่นอนจ้ะอันนี้อีป้า confirm เอ๊ะหรือจะไม่ใช่นะก็คงไม่หรอกมั้งไม่แหละมึง <laughs> เชื่อกูอันนี้เชื่อกูว่าคงไม่กลับไปคบกันแน่นอนฮะอะไรนะคนไม่มีผัวเลิกเสือกเรื่องชาวบ้านได้แล้วโอเคแค่นี้นะ confirm แล้วนะไม่ต้องเอาเพชรดีกรีพวกแกไม่ต้องไปกินเพชรดีกรีกันแล้วนะจ๊ะชดขัดจบแค่นี้นะจ๊ะ จบ